ใช่
อืมอืม อ่าหมุนเข้าไปอ่า อึบอึบอืม อืมเยอะเยอะ อ่าหมุนอีกด้านหนึ่งอืม แมวไม่กดแต่นะลูก อ่าหมุนดิ อืม เหนื่อยเหนื่อย หนักพวงมาลัยหนัก ไม่เหมือนคันนู้นใช่ไหมคันนู้นพวงมาลัยเบาใช่ไหม อืม อืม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  เอ มันสุดแล้วลูกเปลี่ยนข้างแล้วลูกเออ มันมันสุดแล้วตรงนั้นมันสุดแล้วมันสุดแล้วเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างอึ๊บเออ อืมอืมเอาหนักแค่ไหนกูก็หมุนได้เอา อีกหน่อยอีกหน่อยเอาเอาได้อีกได้อีกได้อีก อ่ะหมุนทางนู้นเอออึ๊บอืม อืมเยอะเอ้ยเยอะเออ เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยหอบแหกๆเลย อึ๊บยังไม่ละพยายามนี่แน่นี่แน่อึ๊บ ทำไมมันแข็งจังวะ อะไรไม่มีอะไรหนูก็หมุนไปสิ อืมโชว์หน่อยเร็ว อึ๊บอึ๊บ อะไรเราก็หมุนไป อืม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 เป็นไง อึ๊บเอาหมุนอีกด้านเอ้ยไม่เอาไม่กดไม่กดไม่กดเสียงมันดังไม่กด หมุนได้นะห้ามกด ไงเหนื่อยยัง อืม เอาเอาเอาเออ ได้อีกได้อีก อืมอืมอืม อืม อ่ะหมุนอีกอ่ะหมุนหมุนไป หมดแรง อืม อืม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 เป็นไง เหนื่อย เหนื่อย มันแข็งลูกไม่เหมือนรถเก๋งลูก นี่คันใหญ่
รู้ยัง
โอ้ยแล้วร้องโอ้ยโอ้ยเลย
ฮะ รู้ยัง
รู้อะไรเก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ดนะ มันบอกอะไรเก้า
ใครอะ ใคร
ป้าจะลืมป่ะ
ไม่ลืมหรอก
หมุนหมุน อืมอืมอืม
ไอ้